ตอนนี้มาถึงเรื่องราวของงานล่ะค่ะ การที่คุณจะไปทำงานต่างประเทศนั้นคุณแน่ใจหรือเปล่าว่าคุณไม่ได้ถูกหลอกลวงนะคะพาไปคุยกับอธิบดีกรมการจัดหางานอธิบดีสมชายมรกตศรีวรรณไปทักทายกันท่านอธิบดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ณัฐและผู้ฟังทางบ้านทุกท่านครับ
ขอบพระคุณนะคะที่กรุณาให้เกียรติรายการอีกครั้งค่ะ
ครับผม
อาจารย์ให้ความสนใจนะเกี่ยวกับเรื่องราวของการไปทำงานต่างประเทศนะเพราะว่ามีหลายคนทีเดียวที่อาจารย์รู้จักนะคะท่านอธิบดี ไปแล้วก็ถูกลอยแพไปแล้วก็ถูกหลอกบางคนเสียเงินเสียทองเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็ไม่ได้ไปอีกหรือไปก็ไปถูกลอยแพที่นู่นอุ้ยวุ่นวายกันไปใหญ่เลยทีนี้ตอนนี้มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เขาส่งต่อกันนั่นคือเรื่องราวของโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีที่ประกาศรับสมัครนักเรียนไปทำงานที่เกาหลีนะคะแล้วก็ ดูแลทุกอย่างให้เรียนถามว่าจริงหรือไม่จริงคะ
ครับ เรียนท่านอาจารย์และก็พี่น้องผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับในเรื่องของการจัดส่ง ไปทำงานเกาหลีนะครับขณะนี้ก็มี
ค่ะ
ในโลกโซเชียลก็มีการรับสมัครอยู่หลายๆแห่งด้วยกัน
อ่าใช่
นะครับโดยเฉพาะโรงเรียนสอนภาษาตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับว่าการจัดส่งแรงงานไปทำงานที่ประเทศเกาหลีเนี่ยนะครับ มันเรามีอยู่สองส่วนด้วยกันกรณีของของภาคเอกชนส่งนะครับก็คือบริษัทจัดงานที่จดทะเบียนกับกรมการจัดงานถูกต้องตามกฎหมายนั้นนะครับ
ค่ะ
เป็นผู้จัดส่ง จะเป็นลักษณะเป็นวีซ่าของพวกช่างเทคนิคนะครับเฉพาะเลยนะครับเช่นพวกช่างเชื่อม
ค่ะ เฉพาะเลย
เฉพาะเลยนะครับอันนั้นจะเป็นวีซ่าประเภท
ค่ะ
ช่างเทคนิคก็คือวีซ่าประเภท อี เจ็ด
ค่ะค่ะ
นะครับอันนั้นบริษัทเอกชนสามารถส่งได้แต่ต้องเป็นบริษัทจัดงานที่จดทะเบียนกับกรมการจัดหางานเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งครับก็คือกลุ่มที่รัฐบาลโดยกระทรวงแรงงานนะครับไปลงนาม เอ็ม โอ ยู กับ รัฐบาลของเกาหลีนะครับนะฮะในระบบ
ค่ะค่ะ
อี พี เอส
ค่ะ
นะครับส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ กรมการจัดหางานลงนามกับอำเภอต่างๆของเมืองเกาหลี
ค่ะ
นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยครับที่มีข่าวก็คือเรื่องโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีรับสมัครเนี่ยก็คือการรับสมัครคนงานเพื่อไปเรียนภาษาแล้วก็ส่งไปทำงานในภาคเกษตรตามฤดูกาล
อ่ะ ใช่ ใช่
นะครับหรือวีซ่า อี แปด
อีแปด
ซึ่งวีซ่า E วีซ่า อี แปด ประเภทนี้นะครับเป็นเป็นการไปทำงานเกษตรตามฤดูกาลสามเดือนถึงห้าเดือน
ค่ะ
การส่งไปในลักษณะนี้ได้มีเฉพาะกรมการจัดหางานเท่านั้นที่จะเป็นผู้ส่ง เอกชนไม่สามารถดำเนินการรับสมัครและส่งได้เลย
อ้าว
ดังนั้นเนี่ยที่เป็นมีการประกาศรับสมัครมีการสอนภาษาโดยโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้แล้ว
อ่าอ่าอ่าใช่
รับปากว่าจะมีการส่งไปต้องเสียเงินเท่านั้นเท่านี้
ใช่
บอกเชื่อได้เลยว่าเป็นการหลอกลวง นะครับ
อืม
นะฮะอันนั้นก็ให้พึงระวังไว้นะครับเพราะว่ามิจฉาชีพมีกลุ่มมาจากกลุ่มพวกนี้ค่อนข้างมากนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบด้วยครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์เรียนถามท่านอธิบดีนะคะไหนๆก็ไหนๆแล้วได้คุยกันเรื่องเกาหลีแล้วเนี่ยนะ มีวันหนึ่งอาจารย์บอกกับพี่ชายอาจารย์ พี่ชายเป็นท่านทูตนะนะท่านเอกอัครราชทูตก็บอกว่า
ครับ
พี่หนูอยากไปเที่ยวเกาหลี พี่เขาบอกเขาบอกมาสั้นๆอย่าเพิ่งไปเลย
ครับ
ปัญหาเยอะ
ครับ
ปัญหาเยอะ ก็ถามว่าปัญหาเยอะหมายความว่าอะไรเขาบอกว่า ถ้าผู้หญิงไปเองเนี่ยนะไปกันเองสมมุติว่าสี่ห้าคนเนี่ยไปเนี่ยเขาจะกักไว้ก่อนเลยนะ แล้วก็เค้นเอาความจริงให้ได้ว่ามาทำไม เพราะว่ามันมีเยอะมากที่ ขอโทษนะเขาเรียกกันว่าผีน้อยใช่ไหมหนีเข้าไปทำงานอะไรอย่างนั้นน่ะใช่ไหมคะหรือไม่ก็เข้าไปในฐานะนักท่องเที่ยวแต่ไม่กลับ
ครับ ถูกครับ ถูก
ไม่กลับ
ใช่ครับ ถูกครับ
อ่า พี่เขาก็เลยบอกว่า อย่าเพิ่งไปเลยไปที่อื่นก่อนดีกว่า ก็เลยเรียนถามท่านอธิบดีนะคะว่าการที่เราจะเข้าไปทำงานที่เกาหลีเนี่ยนะอย่างที่เราทราบๆกันเนี่ยว่าผีน้อยเนี่ยมีเป็นแสนเลยมีเป็นแสนเลยนะทั้งๆที่ทางนู้นเนี่ยเขาก็ให้โอกาสมารายงานตัวแล้วนะแต่ก็ยังไม่ยอมมารายงานตัวเลย มันมีอาชีพอยู่อาชีพหนึ่ง ที่ ขอโทษนะด้วยความเคารพที่ผู้หญิงไทยเนี่ยมักจะชอบพูดบ่อยมากที่สุดว่าจะไปทำ นั่นคือไปเป็น ด็อกเตอร์นวดหรือว่า therapist ก็คือหมอนวดสปานะคะถามว่ามันถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายของเกาหลีคะ
ครับ ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับ อ่า อ่า นวดเนี่ยนะเป็นอาชีพที่เขาสงวนไม่ให้ทำนะครับ นะฮะ
ค่ะค่ะ
ดังนั้นนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ อ่า ถ้ามีคนรับสมัครเราบอกว่าจะไปทำงานนวดนะครับ
อ่าค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นงานที่เขาไม่ให้เราทำนะครับประการที่
ผิดกฎหมายของเขานะ
ประการใช่ครับ ประการที่สอง เอ่อ การที่จะเดินทางไปทำงานในประเทศเกาหลีเนี่ยนะ อย่างที่ผมเรียน คือมีสองช่องทางเท่านั้นก็คือถ้าเป็นวีซ่าต้องเป็นวีซ่าของพวกช่างเทคนิค
ค่ะ
ช่างเชื่อม ช่างอะไรต่างๆ ที่เป็นงานทักษะระดับสูงหน่อย
อ่า
ครับ อันนี้จะเป็นวีซ่าประเภท ของ อี เจ็ด
ค่ะ
อีกอันนึงก็คือในเรื่องของกรมการจัดงานเป็นผู้จัดส่งเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะ ถ้าไม่ใช่สองหน่วยนี้ ไม่ใช่สองประเภทนี้แล้วเนี่ย การไปจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ถือว่าโอกาสเสี่ยงถูกหลอกลวงสูงมากนะครับ นะดังนั้นก็ขอให้ระวัง
อืม ค่ะ
นะครับ ไม่ใช่ว่าเราอยากไปนะครับ เราก็ไปสมัครกับใครก็ได้ ตรงนั้นไม่ใช่
ค่ะ
นะครับ ขอให้ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่เราจะไปสมัครงานและจ่ายตังค์นะสมัครยังไม่เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจ่ายตังค์ไปแล้วเนี่ย เกิดเสียตังค์ฟรีตามติดตามตัวหายากมากนะครับ
ใช่ใช่
ท่านอาจารย์ครับครับ
จริงค่ะ ในฐานะที่ท่านอธิบดีนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย เจอเยอะไหมคะที่ถูกที่ที่เขาหลอกเอาไปเกาหลีเนี่ยเจอเยอะไหมคะ
เจอเยอะครับเราตรวจสอบเจอมีการร้องเรียนอยู่เป็นประจำนะครับว่า
ค่ะค่ะ
ที่นู่นที่นี่มีการรับสมัครงานแล้วก็มีการเก็บเงินเก็บทองไปนะฮะบางท่านก็
ค่ะ
ไม่ได้ไปบางท่านก็ไปถูกลอยแพที่เกาหลีนะครับ มันจะมีวิธีการง่ายๆครับสังเกตดูบางทีเนี่ยเขารับสมัครปุ๊บเนี่ยเขาเขาจะเรียกเราให้จ่ายเงิน ก้อนเล็กๆก่อนนะ
อ่าใช่ใช่
ลักษณะเหมือนหลอกล่อก่อนนะครับสมัครปุ๊บจ่าย
อ่า
สองพัน นะครับแล้วพอจ่ายเสร็จปุ๊บนัดเจอบอกว่า ไปนัดเจอกันอีกสถานที่หนึ่งเพื่อไปทำเรื่องนั้นเรื่องนี้จ่ายอีกพันสี่พันอย่างนี้เป็นต้น
อ่า ค่ะ ค่ะ
กรณีอย่างนี้เนี่ยให้พึงสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าอย่างเงี้ย ถูกต้มตุ๋นแน่นอน นะครับเพราะบทสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะไปถูกลอยแพที่
อืม
ดอนเมืองบ้างสุวรรณภูมิบ้างหายตัวไปเลย
อ่าใช่
ไม่สามารถตามตัวได้เลยตรงนี้นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนั้นก็จะกลายเป็นว่าเราเสียเงินก้อนโตละนะครับอาจารย์ครับครับ
ค่ะ อ่า คุณผู้ฟังขอคำอธิบายนิดนึงค่ะ เมื่อกี้ท่านพูดถึงวีซ่า อี แปด นะคะ เขาบอกเขาฟังไม่ทัน ขอ ขอคำความชัดเจนนิดนึงค่ะ ท่านอธิบดีคะ วีซ่า อี แปด
คือ คือวีซ่า อี แปด เป็นวีซ่าที่ทางกระทรวง มหาดไทยของทางเกาหลี
ค่ะ
อนุมัติให้กับคนที่จะเข้าไปทำงานในภาคเกษตรตามฤดูกาล
ภาคเกษตรตามฤดูกาลเท่านั้นนะ
ครับซึ่ง ใช่ครับ ภาคเกษตรตามฤดูกาลเท่านั้นครับก็ให้กับ มีระยะเวลาการทำงาน สามถึงห้า เดือนเท่านั้นเอง
ค่ะค่ะ
นะครับ โดยวีซ่า อี แปด นี้จะให้เฉพาะแรงงานที่มีการส่ง โดยกรมการจัดหางาน กับอำเภอต่างๆของเกาหลีเท่านั้นเองไม่มีการให้กับภาคเอกชนครับท่านอาจารย์
เท่านั้น อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ โอเค ชัดเจนมาก ชัดเจนมาก เมื่อกี้คุณผู้ฟังบอกฟังไม่ทันนะคะ ชัดเจนมากเลยทีเดียวอะนะคะ ดังนั้นถ้าคุณจะไปเก็บผลไม้นะ ภาคเกษตรเนี่ย มันมีระยะเวลา สามถึงห้า เดือน แต่จะต้องทำให้ถูกขั้นตอนก็คือกรมการจัดหางานจะต้องเป็นคนส่งไปเท่านั้น
ใช่ครับ ใช่ครับถูกครับท่านอาจารย์ครับ
ได้ค่ะ
ซึ่งซึ่งในช่วงนี้เป็นช่วงเป็นช่วงห้วงระยะเวลาที่เขาเขากำลังรับรับสมัคร คนที่ไปเก็บผลไม้ ในวีซ่า อี แปด นะครับ
อ๋อค่ะ
นี้ กรมการจัดหางานก็มีการลงนามกับหลายอำเภอแล้วสักประมาณ สองสาม อำเภอแล้วนะครับซึ่งขณะนี้กรมการจัดหางานก็รอว่าทาง
ค่ะค่ะ
อำเภอที่เราลงนามร่วมเนี่ยเขาจะส่งตำแหน่งงานให้กับกรมการจัดหางานเมื่อไหร่ถ้าส่งมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวกรมการจัดหางานประกาศรับสมัครท่านรอฟังประกาศของกรมการจัดหางาน
อืม ค่ะ
หน่วยเดียวพอนะครับพอเราประกาศเสร็จปุ๊บมาสมัครตามนั้นเลยครับทุกอย่างไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมีมีเฉพาะค่าใช้จ่ายส่วนตัวของแรงงานเท่านั้นเองที่จะเดินทางไปครับท่านอาจารย์ครับ
อ่า เดี๋ยวท่านให้ทีมงานส่งให้อาจารย์ด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ได้ช่วยพูดให้
ได้ครับ
เขาจะได้
ยังไงประกาศแล้วผมจะส่งให้ท่านอาจารย์ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ครับครับผม
ใช่ใช่ใช่ จะได้ช่วยกันอีกทางหนึ่งอะนะคะ เพราะว่า
ครับ
อาจารย์เห็นใจจริงๆนะท่านอธิบดี คนเราเนี่ย
ครับ
ก็อยากมีชีวิตที่ดีอะนะคะ อุตส่าห์ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาหวังจะได้ไปทำงานต่างประเทศเพื่อจะได้เก็บเงินเก็บทองส่งมาทางบ้าน กลายเป็นว่าถูกหลอก อันนี้มันเจ็บใจมากนะ
ใช่ครับท่านอาจารย์ครับเพราะเงินมันไม่ใช่หากันง่ายๆนะอาจารย์
ใช่ นะคะ
ต้องต้องเราต้องช่วยกันครับทั้งภาครัฐแล้วก็ทางสื่อต่างๆนะครับแล้วก็โดยเฉพาะพี่น้องผู้ใช้แรงงานต้องอย่าเชื่ออะไรง่ายๆแค่นั้นเองครับท่านอาจารย์
ค่ะ เอาละมาถึงอีกอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการไปทำงานต่างประเทศสำหรับผู้หญิงอะนะคะในประเทศแถบ ไม่ว่าจะเป็นขอโทษนะไม่ว่าจะเป็นดูไบหรือจะเป็นโปแลนด์จะเป็นที่ไหนก็ตามทีประเทศต่างๆเหล่านี้สามารถเข้าไปทำงานเป็น therapist หรือว่าทำงานสปาได้หรือไม่คะ
เอ่อคือบางประเทศนะครับไอ้งาน therapist หรืองานนวดเป็นงานห้ามครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับแถบแถบประเทศพวกนี้เนี่ยเขาให้แรงงานไทยเข้าไปทำได้เพียงแต่ว่าจะต้องมีเงื่อนไขตามที่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เขากำหนด
ประเทศกำหนดไว้เท่านั้นเองเช่นอาจจะต้องเป็นผู้มีเขาเรียกว่าไงฮะ หนังสือรับรอง
ค่ะ
ทางด้านทักษะหรือคุณวุฒิต่างๆว่าเขาเขาเป็นนวดในระดับไหนต่างๆรวมถึงจะต้องมี
อ๋อค่ะ อืมๆๆค่ะ
ผ่านทางด้านการสอบภาษา ด้วยประกอบกันนะครับท่านอาจารย์ครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะฮะ
คือภาษานี่เป็นสิ่งจำเป็นถูกไหมคะ อย่า
ใช่ครับการไปทำงานต่างประเทศนี่ภาษาสิ่งจำเป็นมากๆนะครับคือแรงงานไทยเรามีข้อด้อยตรงนี้แหละครับอาจารย์
ค่ะ
แรงงานไทยเนี่ย นายจ้างทุกประเทศเนี่ยเขามีความต้องการพวกเรามากเลย
ค่ะ
นะฮะเพียงแต่เวลาเขาไปแล้วเนี่ยเราแทนที่จะเรามีทักษะเยอะเราจะได้เป็นเป็นหัวหน้าเขาเรากลายไปเป็นลูกทีมของเขานะครับ
อืม
ซึ่งทำให้เราได้รับค่าจ้างที่ต่ำกว่าหัวหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประเทศที่ที่เขาได้เปรียบเราเช่นฟิลิปปินส์พวกนี้เขาได้ภาษาแต่ทักษะเขาสู้เราไม่ได้นะฮะอาจารย์
อาใช่เขาได้ภาษา ค่ะ
นะฮะซึ่งซึ่งถ้าพี่น้องแรงงานของเราเนี่ย เขาเรียกไงเพิ่มทักษะทางด้านภาษาหน่อยหนึ่งนิดเดียวแค่นั้นเองผมว่า พี่น้องผู้ใช้แรงงานของเราจะได้ค่าจ้างที่สูงแล้วก็ ไปในระดับเป็น supervisor ด้วยซ้ำไปท่านอาจารย์
โอ้โฮ
ครับ
เพราะว่าฝีมือของเราเนี่ยยอดเยี่ยมอยู่แล้วอะใช่ไหมคะ
ครับ
อย่างช่างอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ครับ
ประเทศไหนคะท่านอธิบดีที่มีแรงงานไทยไปทำงานกันเยอะมากที่สุดเลยประเทศไหนคะ
ปัจจุบันก็เป็นอันดับหนึ่งก็หนีไม่พ้นไต้หวัน นะครับไต้หวันเป็นประเทศที่เราส่งไปเยอะที่สุดนะครับ
ไต้หวันเหรอคะ อ๋อ
นะฮะนะครับแล้วก็
เขาไปทำอะไรกันคะที่ไต้หวัน
จะมี ไต้หวันก็จะเป็นงานพวกงานโรงงานต่างๆครับอาจารย์ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ว่าไต้หวันเนี่ยเป็นประเทศที่เขามีการพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมค่อนข้างมากเขาต้องการแรงงานจากประเทศไทยมากนะครับเราก็มีการจัดส่งไปนะครับนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งก็หลายร้อยคนนะครับนะฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับผมนะฮะอย่างวันนี้เนี่ยฮะ กระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดงานก็มีการอบรมคนงานเนี่ยเดินทางไปไต้หวันในร้อยกว่าคนโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านพิพัฒน์รัชกิจประการก็ไปให้โอวาท แรงงานไทยที่เดินทางไปทำงาน
อืม
ในต่างประเทศนะครับซึ่งวันนี้ท่านไปมอบโอวาทด้วยตนเองเลย
ค่ะ อ๋อค่ะมาอบรมกันที่ไหนคะ
นะครับ ซึ่งท่านรัฐมนตรีให้ความ ที่กระทรวงแรงงานกรมการ
อ๋อที่กระทรวงเลยนะคะ
งานครับ ใช่ครับอันนั้นเป็นขั้นตอนที่ผ่านการอนุมัติอนุญาตเรียบร้อยแล้วกำลังจะเดินทางแล้วแล้วก็
ค่ะ
มีขั้นกระบวนการคือต้องอบรมก่อนเดินทาง
ค่ะ
นะฮะท่านรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับพี่น้องผู้ใช้แรงงานค่อนข้างมากที่จะไปหาเงินจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยท่านสละเวลาเพื่อที่จะมาให้โอวาทกับแรงงานไทยที่จะไปทำงานต่างประเทศครับ
ค่ะแล้วนอกจากไต้หวันแล้วมีไปที่ไหนอีกคะ
ก็จะมีไต้หวันนะครับแล้วมีอิสราเอลซึ่งปัจจุบัน ตอนนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่
ใช่ใช่
นะฮะซึ่งเรามีการชะลอการจัดส่งไปพักหนึ่งขณะนี้เนี่ยทางกรมการจัดหางานได้ยกเลิกการชะลอการจัดส่งคนงานไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลแล้วขณะนี้เรากำลังรอรอดูว่าพื้นที่ไหนบ้างเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่แรงงานสามารถไปทำงานได้เมื่อเมื่อเราทราบพื้นที่แน่นอนแล้วเนี่ยเราจะเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกและส่งไปทำงานที่อิสราเอลนะครับอันนี้เป็นตลาดหนึ่งที่เป็นตลาดใหญ่ของของเรา
ค่ะ
และแรงงานไปทำงานได้ค่าจ้างค่อนข้างสูงมากครับอาจารย์ครับ
อืมค่ะค่ะ
รองลงมาก็จะเป็น เกาหลีนะครับญี่ปุ่นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับ
อาจารย์เคยเห็น มีคนงานไทยที่ไปเก็บผลไม้ที่ ไม่แน่ใจว่าฝรั่งเศสหรือฟินแลนด์ท่านจำได้ไหมคะฟินแลนด์
ฟินแลนด์สวีเดนครับอาจารย์ครับครับผม
แล้วก็ มีอยู่กลุ่มหนึ่งที่ไปถูกถูกหลอกแล้วไปลอยแพคือไม่ได้เก็บอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับผม
เข้าไปเก็บอะไรกันอะ
คือคืออย่างนี้ครับในประเทศฟินแลนด์สวีเดนเนี่ยนะครับเราก็มีส่งแรงงานไปทำงานเก็บผลไม้ป่าตามฤดูกาล
อ๋อค่ะ
คือไปเก็บผลไม้ที่อยู่ตามเขาอะนะครับ
อ่าฮะฮะ
ซึ่งที่ผ่านมามันก็มีปัญหานะครับคือประเทศฟินแลนด์มีปัญหาเรื่องของการเอาแรงงานไทยไปแล้วดูแลไม่ดีก็มีการไปตรวจสอบปรากฏว่าอาอาอาจจะเข้าข่ายเป็นการค้ามนุษย์เขาก็มีการสอบสวนแล้วก็มีการดำเนินการกับผู้รับซื้อแล้วก็
อืม
ตัวแทนที่จะส่งจากประเทศไทยไป
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
นะครับ นะฮะซึ่งในปีนี้เนี่ยทางกระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดงานก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากการจัดส่งแรงงานไปเก็บผลไม้ในสวีเดนและฟินแลนด์นะครับเราเราก็พยายามที่จะดูเงื่อนไขต่างๆให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานมากที่สุดไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบอย่างหลายๆปีที่ผ่านมาที่เป็นข่าวอยู่อย่างที่ท่านอาจารย์ได้ได้รับทราบหรือพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
วันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลยทีเดียวนะคะต้องขอบคุณท่านอธิบดีมากๆเลยที่กรุณาให้เกียรติมาพูดคุยเพราะว่ารายการนี้คนต่างจังหวัดฟังเยอะอย่างน้อยๆเขาก็รู้แล้วล่ะว่า
ครับ ครับ
อะไรคือของจริงอะไรคือของไม่จริงอ่ะถูกไหมคะถ้าหากว่าเขาสนใจจะไปทำงานต่างประเทศท่านอธิบดีแนะนำหน่อยสิคะว่าเขาควรไปติดต่อที่ไหน
ครับ ครับผม คือถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับจังหวัดไหนก็ตามนะครับไปติดต่อที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดเลยนะเรามีอยู่ทุกจังหวัดถ้าอยู่กรุงเทพเรามีสำนักงานกรุงเทพทั้งสิบพื้นที่ของเราก็สามารถติดต่อได้
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าไม่สะดวกไปด้วยตนเองนะครับหนึ่งหกเก้าสี่ครับนะครับสายด่วนของกรมการจัดหางานกรมการจัดหางาน
หนึ่งหกเก้าสี่ ค่ะ
หรือหนึ่งห้าศูนย์หกกดสองกรมการจัดหางานเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
นะฮะก็สามารถต่อสอบถามข้อมูลได้เลยนะฮะครับผม
ขอบพระคุณมาก
เพียงแต่ว่าให้ผู้ใช้แรงงานระวังแค่นั้นเองอย่าเชื่อใครง่ายๆเท่านั้นเองครับท่านอาจารย์ครับ
ๆ ใช่ค่ะ ขอบพระคุณท่านอธิบดีมากๆเลย วันหลังเรียนเชิญที่ห้องส่งที่ทำงานท่านกับที่ทำงานอาจารย์อยู่ใกล้กันนะคะ
ครับยินดีครับท่านอาจารย์ครับครับ
ห่างกันนิดเดียวเอง
ครับ ครับ
ได้ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ หวังว่าจะได้คุยกันออกรายการอีกนะคะ กับเรื่องที่เป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชนแบบนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับ
อธิบดีกรมการจัดหางานค่ะ